สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนนำเอกสารชิ้นนี้ขึ้นมาที่คุณครูได้แจกในรูปแบบของออนแอร์ในสัปดาห์ที่แล้ว เราจะใช้เอกสารตัวนี้เรื่องการอ่านจับใจความประกอบกับการเรียนในสัปดาห์นี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะไปดูความหมายของการอ่านจับใจความกันค่ะ การอ่านจับใจความคือการอ่านที่ผู้อ่านควรอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องให้ได้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในสิ่งที่อ่านอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนค่ะ ซึ่งทำได้โดยสองวิธีด้วยกันดังนี้ นั่นก็คือหนึ่งตั้งคำถาม สองจัดทำเป็นแผนภาพความคิด การตั้งคำถามนะคะ ก็จะมีการตั้งคำถามแล้วก็ตอบ โดยเราจะใช้ด้วยกันทั้งหมดห้าวิธีนั่นก็คือใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร แล้วก็อย่างไรค่ะ อีกรอบนะคะ เราจะตั้งคำถามด้วยกันทั้งหมดห้าคำถาม นั่นก็คือใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไร แล้วก็อย่างไรค่ะ ซึ่งการตั้งคำถามนะคะ จะช่วยให้เราหาคำตอบ แล้วก็สามารถนำคำตอบนั้นที่เป็นประเด็นมาจับใจความเป็นใจความสำคัญของเรื่องได้ค่ะ ซึ่งใครนะคะ ก็หมายถึงตัวละครในเรื่องที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นคนหรือไม่เป็นคนก็ได้ อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิต หรืออาจจะไม่เป็นสิ่งมีชีวิตก็ได้ค่ะ อย่างเช่นในนิทานที่เราเคยอ่านตอนเด็กๆนะคะ ก็จะเป็นทั้งคน อาจจะเป็นทั้งไม่ใช่คนนั่นก็คือเทวดา นางฟ้า แม่มด แบบนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนที่ไม่ใช่คนนะคะ หรืออาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเลย ก็อาจจะเป็นดินสอพูดได้ หนังสือพูดได้ โต๊ะพูดได้ เก้าอี้พูดได้ แบบนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนทำอะไร ก็คือเรื่องราวภายในเรื่องเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง หรือเขากำลังทำอะไรนั่นเอง เช่นในรูปนี้นะคะ ถ้าถามว่าทำอะไร เราจะสามารถจับประเด็นประเด็นได้ก็คือเขาปั่นจักรยาน น้องเล่นว่าว สุนัขวิ่ง พี่สาวยืนอยู่ข้างแม่ หรือพ่อกำลังเตะฟุตบอลนั่นเองค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้ก็จะทำให้เราทราบว่าใครกำลังทำอะไรบ้าง เราจะสามารถดูได้จากหนึ่งรูปประกอบ หรืออ่านบรรยายนั่นเองค่ะ ซึ่งในบางเรื่องนะคะ ก็จะไม่มีภาพประกอบมาให้เราว่าเขากำลังทำอะไรบ้าง เหมือนตัวอย่างที่คุณครูยกมา แต่นักเรียนจะต้องสามารถจับประเด็นให้ได้ว่าเขาทำอะไร แม้จะไม่มีรูปภาพนะคะ ที่ไหนก็คือสถานที่ที่เกิดขึ้นภายในเรื่องค่ะ อาจจะเป็นวัด โรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจ หรือห้องนอน ห้องน้ำ แบบนี้เป็นต้นค่ะ เมื่อไร เมื่อไรก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไร บางเรื่องอาจมีการระบุเวลาที่ชัดเจน อย่างเช่น ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบแปดนาฬิกา เป็นต้น แต่บางเรื่องไม่มีการระบุเวลาที่ชัดเจน แต่จะระบุเป็นช่วงเวลามาแทน เช่น ช่วงเช้า ช่วงเที่ยง ช่วงกลางวัน ช่วงเย็น ช่วงดึก แบบนี้เป็นต้นค่ะ อย่างไร อย่างไรในที่นี้หมายถึงวิธีการเล่าเรื่อง บรรยากาศในเรื่องเป็นอย่างไร เช่น บรรยากาศภายในเรื่องเต็มไปด้วยความอบอุ่น บรรยากาศภายในเรื่องเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ บรรยากาศภายในเรื่องเต็มไปด้วยความสนุกสนานร่าเริง แบบนี้เป็นต้นค่ะ เราจะมาสรุปการอ่านจับใจความโดยวิธีการตั้งคำถาม ทำได้ด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อ มีอะไรบ้างนะ ใครจำได้บ้าง ไปดูกันเลย วิธีที่หนึ่งก็คือต้องอ่ารู้ว่าตั้งคำถามหัวข้ออะไร หัวข้อแรกนั่นก็คือใคร ไหม วิธีที่สองก็คือทำอะไร หัวข้อที่สามที่ไหน หัวข้อที่สี่เมื่อไร และวิธีที่ห้าอย่างไรนั่นเอง การอ่านจับใจความโดยใช้คำถาม ทำได้ทั้งหมด ห้า คำถาม ก็คือใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ แล้วก็อย่างไร จำให้มันแม่นขึ้นใจนะคะเด็กๆ เรามาดูการอ่านจับใจความวิธีที่สองดีกว่า เปิดมาหน้าต่อไปนะคะ อยู่หัวข้อนี้จะอยู่ในแผ่นที่สองของเอกสารนะคะ วิธีนี้ก็คือการใช้แผนภาพความคิดนั่นเอง การใช้แผนภาพความคิดคืออะไร การใช้แผนภาพความคิดเป็นการแสดงความรู้โดยใช้แผนภาพ ก็คือการนำข้อมูล ความรู้ ข้อเท็จจริง มาจัดระบบรูปร่าง โดยสร้างเป็นแผนภาพขึ้นมา หรือจัดความคิดโดยการนำหัวข้อประเด็นต่างๆ มาสร้างหรือมาแยกย่อยออกเป็นรูปภาพ ซึ่งขั้นตอนของการสร้างแผนภาพความคิดทำได้ด้วยกันทั้งหมด สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กำหนดชื่อเรื่องหรือความคิดรวบยอด สอง ระดมสมอง คิดถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชื่อเรื่อง หรือความคิดรวบยอดนั้น และจดบันทึกให้เป็นคำหรือกลุ่มคำสั้นๆ วิธีที่สาม นำคำหรือกลุ่มคำที่จดบันทึกไว้ ซึ่งมีความสัมพันธ์กัน นำมาจัดกลุ่ม และตั้งชื่อกลุ่ม เป็นหัวข้อย่อยอีกที และเรียงลำดับกลุ่มคำตามความสำคัญค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลย นี่นะคะจะเป็นตัวอย่างของแผนภาพความคิด ให้นักเรียนดูเอกสารประกอบนะคะ ก็คือเห็นตรงนี้ไหม เครื่องหมายวรรคตอนตรงนี้จะเป็นหัวข้อที่หนึ่งตามขั้นตอนของการสร้างแผนภาพความคิด นั่นก็คือกำหนดชื่อเรื่องใช่ไหม ในที่นี้ในตัวอย่างชื่อเรื่องก็คือเครื่องหมายวรรคตอน ถูกไหมคะ อ่ะ เครื่องหมายวรรคตอนสามารถแยกย่อยออกเป็นประเด็นอื่นๆได้ดังนี้ ถูกไหม ตามนี้ไหม ตามหัวข้อ ซึ่งทั้งสามหัวข้อนี้ นี่เห็นไหม กรอบสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีน้ำเงินตรงนี้ จะเป็นขั้นตอนที่สองของการสร้างแผนภาพความคิดตามคำอธิบายที่ครูสอนไปนั่นคือ นึกถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชื่อเรื่อง นั่นจะเป็นความคิดรวบยอดนั่นเอง ก็คือตรงนี้ เครื่องหมายวรรคตอน อ่านข้อความโดยทำเสียงให้สอดคล้องกับข้อความ แยกส่วน แยกตอน ต้องอ่านออกเสียง ซึ่งสามหัวข้อนี้จะเกี่ยวข้องกับ นี่ จะเกี่ยวข้องกับหัวข้อใหญ่ของเรา นั่นก็คือเครื่องหมายวรรคตอน ซึ่งทั้งสามข้อเนี้ยจะมาอธิบายเครื่องหมายวรรคตอนนั่นเอง ว่าเครื่องหมายวรรคตอนมีอะไรบ้าง ทำอะไรได้บ้าง ก็คือเราจะสาม เราจะแยกหัวข้อย่อยออกมาจากหัวข้อใหญ่นั่นเอง การตั้งคำถามและแผนภาพความคิดเกี่ยวกับการอ่านจับใจความได้อย่างไร มีใครตอบได้ไหมอ่าการตั้งคำถามและการใช้แผนภาพความคิดจะเกี่ยวข้องกับการอ่านจับใจความก็คือเป็นจะเป็นวิธีที่ช่วยให้ผู้อ่านนั้นจับใจความสำคัญของเรื่องได้ง่ายขึ้น ช่วยให้ผู้อ่านนั้นเข้าใจเรื่องที่อ่าน สิ่งที่กำลังอ่านได้อย่างชัดเจน ได้อย่างตรงประเด็น แล้วก็ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็ทำได้ด้วยการสองวิธีที่ครูบอกไปนั่นก็คือตั้งคำถามแล้วก็เขียนเป็นแผนภาพความคิดนั่นเอง มาถึงส่วนที่สำคัญของสัปดาห์นี้แล้ว การบ้าน การบ้านชิ้นที่หนึ่งครูได้ส่งให้นักเรียนแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือใบงานตอนที่หนึ่งตรงนี้ ให้นักเรียนอ่านเรื่องนี้การละเล่นของไทย แล้วก็มาตั้งคำถามและตอบคำถาม ตั้งเองแล้วก็ตอบเอง ไม่จำ ไม่จำกัดหรือไม่ เอ่อ ไม่ฟิกว่าจะเป็นหัวข้ออะไร ให้นักเรียนตั้งจากความเข้าใจและตอบตามความเข้าใจ หลังจากนั้นให้นักเรียนมาสรุปสาระสำคัญของเรื่อง สรุปสั้นๆ ไม่ต้องเอายาวมาก อาจจะสรุปว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร มีกี่วิธี มีอะไรบ้าง เป็นต้น ส่วนการบ้านชิ้นที่สอง ก็จะให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิด ซึ่งจะให้อ่านเรื่องโลกใต้น้ำ หลังจากนั้นให้นักเรียนมาทำใบงานตรงนี้ แล้วแยกเป็นประเด็นออกด้วยกันทั้งหมดสามข้อนั่นก็คือ โลกใต้น้ำเขาอธิบายหรือเล่าถึงเหตุการณ์อะไรบ้าง ให้นักเรียน เขียนมาเอาสั้นๆก็ได้ เอาตามที่นักเรียนเข้าใจ ซึ่งการบ้านทั้งสองชิ้นนี้คุณครูได้อธิบายไปตอนต้นแล้ว เหมือนที่เราเรียนไปใช่ไหมเรื่องการอ่านจับใจความก็ทำได้โดยสองวิธีด้วยกันก็คือตั้งคำถาม แล้วก็เขียนเป็นแผนภาพความคิด ถ้านักเรียนตั้งใจเรียนและอ่านใบงานที่คุณครูให้สัปดาห์ที่แล้วประกอบ นักเรียนจะสามารถทำการบ้านทั้งสองชิ้นนี้ได้ด้วยอย่างสมบูรณ์แบบ และเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีค่ะ อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูนะ ส่วนสัปดาห์นี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย อย่าลืมทำการบ้านนะ อ่านทบทวนด้วยล่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ